สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพาลุกาตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เรามาส่งงานขยายปาก เจ็ดสิบเป็น เก้าสิบห้า ของพี่โชคอนันต์นะคะ อยากถามว่าพี่โชคอนันต์เนี่ย รู้จักอู่ประสิทธิ์โชคการช่างทางช่องทางไหนติดตามมานานหรือยัง แล้วมีความประทับใจยังไงถึงเลือกใช้งานบริการของเรา
ติดตามมาสองปีครับ เห็นไอ้ไอ้ไปเบิ่งของของช่องชายน้อยเกี่ยวมา
ค่ะ
ตัดสินใจเฮ็ดกับเจ้เลยครับ
ค่ะ ก็คืออ่าพี่เขาน่ะติดตามมาปีสองปีแล้วอ่าคือติดตามทุกคลิป ติดตามทุกเพจเบิ่งทั้งสองไส้หน่อยเบิ่งทั้งสองประสิทธิโชคการช่าง เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยงนะคะมือนี่ก็มาส่งงานขยายปากรถเกี่ยว งานขยายปากของทางอูเป็นงานรับประกันหนึ่งหน้านาปี เลยเลยปีหนึ่งไปแต่ยังดูแลคือเก่า เพราะว่าเป็นชาวครอบครัวเกี่ยวดันพันไร่ของเฮาปีนี้ขอให้ได้พันไร่ด้วยค่ะเสีย ถ้าอยากได้ งานขยายปากเหมือนเสียโชคอนันต์ กระโทษมากค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร มือนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมช่างของเราก็ติดตั้งนะคะ
ผมบอกเกี่ยวกับช่วงรถ
ตรวจสอบรายละเอียดก่อนทำการส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ งานของเราต้องละเอียด ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ว่าจะลวกนี่จะว่า ว่า
ทดสอบระบบค่ะหลังจากติดตั้งงานขยายปากเสร็จนะคะ เกลียวดันพันไร่ คอสปริงสายพันธุ์ผู้จัดตู้เบาทศเตอร์ชุดลูกดาวหกแฉก นิ้วกวักรถเกี่ยวใหญ่ ปูพื้นปาก เป็นสแตนเลสนะคะ รถของพี่โชคอนันต์บ้านพาลุกาตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ช่วงนี้ ทางอู่ก็เร่งส่งงานขยายปากนะคะ คันทุกคันค่ะยังรับอยู่ค่ะเรามีทีมช่างมากมายไว้คอยบริการ งานของเราเป็นงานรับประกันคุณภาพ เกิดปัญหาหรือ มี การติดขัดตรงไหนโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เรามี ทีมช่างไว้คอยบริการค่ะ